นี่คือหนึ่งในเรื่องช็อกที่สุดของวงการฟุตบอลฝรั่งเศส ลียงกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่เมื่อถูกลดชั้นไปเล่นในลีกระดับ 2 ของฝรั่งเศส ไม่ใช่เพราะผลงานในสนาม แต่เพราะปัญหาทางการเงินล้วนๆ DNCG หน่วยงานควบคุมการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศส ยืนยันแล้วว่าลียงจะต้องตกชั้น โดยยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ซึ่งเป็นผลจากหนี้สินสะสมที่สูงถึง 175 ล้านยูโร หรือราว 149 ล้านปอนด์ ย้อนไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน DNCG เคยเตือนว่าหากไม่สามารถแสดงหลักฐานการเงินที่เพียงพอสโมสรจะถูกลดชั้น ซึ่งในครั้งนี้แม้ประธานสโมสรอย่างจอห์น เฮกเตอร์ และผู้อำนวยการมิเชล เกอร์ลิงเออร์จะพยายามชี้แจง แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เพื่อแก้ไขสถานการณ์เฮกเตอร์ได้ขายหุ้น 43%ที่ครอบครองในคริสตัลพาเลซและอ้างว่าสโมสรจะสามารถสร้างรายได้หลักร้อยล้านยูโรภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า ในขณะเดียวกันลียงก็พยายามปรับโครงสร้างทีม โดยขายรายานแชกี้ไปแมนซิตี้และมักซองกาเกเรให้กับโคโม รายงานจาก BBC ระบุว่าดีลนี้ทำเงินได้กว่า 190 ล้านปอนด์ พร้อมกันนั้นทีมยังลดภาระค่าเหนื่อย โดยปล่อยตัวอเล็กซอง ลากาแซตและอองโตนี่โลเปส รวมถึงได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มเติม 70 ล้านปอนด์จากกลุ่มอีเกิลแถลงการจากสโมสรระบุว่าด้วยเงินทุนจากผู้ถือหุ้นและรายได้จากการขายกิจการสโมสรมีทรัพยากรเพียงพอสำหรับฤดูกาล 2025-2026 แต่สุดท้ายทุกอย่างยังต้องลุ้นว่าพวกเขาจะสามารถพลิกคำตัดสินนี้ได้หรือไม่ ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล